Mortgage crisis อาจกลับมาอีกครั้ง การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาทำให้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล ธุรกิจแทบทุกประเภทต้องหยุดชะงักลง แต่นั่นอาจจะเป็นเพียงคลื่นลูกแรกเท่านั้นของวิกฤตนี้ คลื่นลูกที่สองที่กำลังจะซัดเข้าเศรษฐกิจโลก อาจจะเป็นสิ่งที่เราเคยเผชิญมาแล้ว นั่นคือ Mortgage crisis Mortgage คือการจำนองบ้านหรือที่อยู่อาศัยให้กับธนาคาร ผู้กู้จะได้เงินก้อนแลกกับผ่อนคืนเงินต้น และจ่ายดอกเบี้ยให้ธนาคาร ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า เหตุการณ์ Subprime Mortgage Crisis เกิดจากการที่ธนาคารปล่อยสินเชื่อประเภท Subprime เป็นจำนวนมาก และมีการเก็งกำไรในอสังหาริมทรัพย์ทำให้เกิดฟองสบู่ในตลาดที่อยู่อาศัยของสหรัฐอเมริกา หนึ่งในบริษัทชื่อดังที่เสียหายหนักคือ Lehman Brothers ที่ต้องล้มละลายไปในปี สองพันแปด โดยจากมูลค่าบริษัท หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทหายไปในพริบตา ในวันนี้ทั่วโลกเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจอีกครั้ง เมืองต่างๆต้องปิด ห้ามเดินทางเข้าออก ผู้คนกักตัวอยู่ในบ้าน ร้านค้าต้องปิดให้บริการ เมื่อมองจากปัจจัยต่างๆ จึงมีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดการผิดนัดชำระหนี้ขึ้นมา เพราะผู้กู้ธนาคารไม่มีรายได้มาจ่ายดอกเบี้ย พอไม่มีจ่าย ผู้กู้ก็จะปล่อยให้ธนาคารยึดบ้านไป เราเรียกทรัพย์สินทางการเงินที่ถูกค้ำประกันโดยสินเชื่อบ้านของธนาคารว่า Mortgage Backed Securities สัญญาณของเรื่องนี้ก็คือเริ่มมีการเทขาย Mortgage Backed Securities ออกมามากกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทแล้ว รวมถึงมีสถาบันการเงินเร่งให้รัฐบาลสหรัฐให้ความช่วยเหลือทางการเงินในสินทรัพย์เหล่านี้ แปลเป็นนัยยะหนึ่งว่า ผู้ถืออาจเริ่มไม่มั่นใจในความน่าเชื่อถือของสินทรัพย์เหล่านี้แล้ว Mortgage Backed Securities ตั้งอยู่บนความเชื่อที่ว่าคนต้องจ่ายเงินเพื่อให้มีบ้านอยู่ แต่ถ้าคนไม่มีเงินจริงๆ ต่อให้เขาอยากอยู่ แต่หาเงินมาจ่ายไม่ได้ ก็ต้องเบี้ยวหนี้อยู่ดี ตัวอย่างของผลกระทบจะเริ่มจากเจ้าของร้านขายของไม่ได้ จ่ายค่าเช่าไม่ได้ ไม่มีเงินจ่ายค่าจ้างพนักงาน พนักงานขาดรายได้ พนักงานจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ไม่ได้ ธนาคารขาดรายได้ ผลกระทบจะเป็นลูกโซ่และระบบจะหยุดชะงักลง ถ้าหากมันเกิดขึ้นจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่อีกครั้งเหมือนปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า โดยจะมีบ้านหลุดจำนองเป็นจำนวนมาก การฟ้องร้องมากมาย และสถาบันการเงินล้มละลาย แต่ครั้งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเพียงสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปเท่านั้น เพราะผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นั้นรุนแรงจนธุรกิจทั่วโลกต้องหยุดชะงัก และนั่นหมายถึงมันจะกลายเป็น Mortgage crisis ทั่วโลก ทางเลือกเดียวที่ธนาคารต่างๆพอจะทำได้ในตอนนี้ คือต้องผ่อนผันการชำระหนี้ โดยอาจจะต้องยืดเวลาออกไปก่อน อีกสัก หกสิบถึงเก้าสิบ วัน เพื่อต่อลมหายใจให้กับผู้กู้ในช่วงวิกฤตนี้ นอกจากนี้ทางธนาคารกลางสหรัฐมีแผนที่จะซื้อพันธบัตรแบบ Unlimited แต่ใช่ว่าทุกประเทศจะสามารถทำได้เหมือนสหรัฐ ดังนั้นแม้สหรัฐจะสามารถป้องกัน Mortgage crisis ในประเทศได้ แต่ประเทศอื่นๆทั่วโลกก็จะเผชิญปัญหาการผิดนัดชำระหนี้อยู่ดี ณ ตอนนี้ธนาคารกลางสหรัฐได้ออกมาตรการในการซื้อพันธบัตรจำนวนมหาศาลแล้ว ซึ่งคาดว่าจะใช้ คิว อี สูงถึง หกสิบหก ล้านล้านบาท และอาจเพิ่มขึ้นได้อย่างไม่จำกัดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ก็ต้องติดตามว่าจะแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่